เลย สิบล้อหามเข้า เอาแต่สี่ล้อ เขาอ่ะ
อากาศอากาศมันเพิ่มนะ อากาศมันเพิ่มแล้วช่วงกันเมื่อ
ครับ สรุปแล้ววันนี้ผมพาทีมงานของเทศบาลเมืองมุกดาหารกองช่างนะครับ มาทำการแก้ปัญหา ท่อระบายน้ำอุดตันของชุมชนนาบัวใหญ่ซอยรวมใจโดยได้รับคำร้องจากชุมชนผมก็พาทีมงานชุดออกมาทั้งชุดวันนี้นะฮะมาปรากฏว่าตรวจสอบแล้วปรากฏว่าท่อระบายน้ำมันไม่ได้เชื่อมกับท่อระบายน้ำของทางสาธารณะของเส้นเมนนะฮะ ผมก็ทำการ ขุดเจาะ ทะลุเข้าไปเพื่อจะวางท่อระบายน้ำให้มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ตอนนี้ก็สามารถที่จะระบายน้ำได้โดยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้ เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านและก็รับความชมเชยและก็ฝากขอบคุณทางเทศบาลและก็ทางท่านนายกเทศมนตรี เมืองมุกดาหารมาณโอกาสนี้นะครับขอให้ทุกคนปากมองครับผมขอบคุณครับผมครับ
ครับ ขอขอบคุณทั้งเทศบาลทั้งนายกเทศมนตรี ท่านสุวรรณี ตั้งปณิธานนท์เนาะครับเนาะที่ให้ หน่วยงานเทศบาลกองช่างออกมาแก้ไขปัญหาให้ชุมชนนับผู้ใหญ่ครับ แต่ขอขอบพระคุณท่านพิชิต หัวหน้าหมวดงานเนาะครับเนาะประธานหมวดงานที่ประสานงานให้นะครับเนาะแล้วก็ หัวหน้าแคทเนาะเป็นผู้นำทีมนี่ออกมาแก้ไขครับขอบคุณหลายครับผม
ครับผมตอนนี้ก็เข้าได้ดำเนินการทางเทศบาลเอ่อ มุกดาหารได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ทางชุมชนนาบัวใหญ่ซอยรวมใจเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่พึงพอใจของชุมชนเฮาแล้วครับตอนนี้ก็ฝากขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเฮามาครับผมท่านเอ่อสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ครับทางชุมชนขอบคุณมากนะโอกาสนี้ครับผมครับ
ขอบขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ให้หอยหนทางให้มันได้ดี ไปสะดวกมาสะดวกห้องน้ำสะดวกเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ เออ